ท่านผู้ชมครับ Play Like Pro วันนี้นะครับมีแขกรับเชิญคือโปรเชาวลิตผลาผลหรือโปรช้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โปรช้างมาอยู่กับเราที่สนาม Golf บางพระนะครับเป็นหนึ่งในบรรดาสนามที่ถือว่าแข่งโปรอยู่เรื่อยๆแล้วก็ท้าทายนะ
ครับผมใช่แล้วก็ ท้าทายแล้วก็เป็นสนามที่ยากแล้วก็ยาวพอสมควร
เน้นเน้นคำยาก
ยาวครับยาว
<laughs> ยาว ถ้าเกิดว่า on ผิดที่
ครับ
ก็น่าจะพัตต์ยากแต่ถ้าไม่ on แล้วผิดที่ต่างหากเนี่ย
โอ้โหนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยครับ
ใช่ไหมลูกสั้นต้องดีนะเล่นที่นี่
นะครับลูกสั้นต้องดีครับลูกสั้นต้องดี
ครับเพราะเป็นสนามที่เป็นสนามภูเขาถ้าเกิดผิดพลาดไปตำแหน่งที่เล่นลำบากเนี่ยนะครับโอ้โหถ้าเล่นไม่เป็นยิ่งลูกประเภทนี้คือกรีนลักษณะที่ ตีเลยแล้วต้องกลับลงเนินเนี่ยเจอเยอะเหมือนกันที่นี่
เยอะครับเยอะเยอะมากหลายหลุม
หลายหลุมไหมโปรสามสี่หลุม
พอสมควรเลยครับ รอบนี้ก็มีอยู่ประมาณสักสี่ห้าหลุมได้
สี่ห้าหลุมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเล่นสนามเนี่ยบางทีเนี่ยประสบการณ์
ใช่
การเล่นสนามสำคัญ
ประสบการณ์การเล่นสนามสำคัญครับสำคัญถ้าเคยมาตีแล้วก็โอเคจะรู้ว่าตรงไหนขึ้นง่ายตรงไหนควรจะไปนะครับคือหลุมเนี้ยต้อง อยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเลย
อืม
ห้ามเลย ธงเจาะตรงไหนก็แล้วแต่ห้ามเลยธงเด็ดขาด
คือเรียกว่าเตรียมตัวเนี่ยนะมันจะมีบางกรีนเนี่ยนะครับถ้าถ้าดูไอ้ตัว pin sheet ที่เรามีหลุมเนี่ยนะครับแทบจะกาทิ้งได้เลยว่าตรงนี้ห้ามไปเด็ดขาดถูกไหม
ห้ามไปใช่ครับ
สำหรับกรณีหลุมนี้ก็คือเลย
เลย เลยแล้วเล่นเล่นยากมากคือถ้าเลยมาเนี่ยโอกาสโบกี้เนี่ยมีสูงมาก โบกี้นี่ให้ไปเลยครับ
ไหนโปรบรรยายเนี่ยทำไมมันถึงยากไอ้ลูกเนี้ยอ่ะ
ยากครับเพราะว่า
ทำไมยาก
เป็นกรีนที่มี slope สูงและค่อนข้างที่จะเร็วมากกรีนที่นี่นะครับ
อือฮึ ครับ
ถ้าเราแบบ เบาไปหน่อยมันก็อาจจะไม่ไปถ้าแรงไปนะก็อาจจะไปถึงสุดกรีนได้
สุดที่ฝั่งนู้นเลย
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นลูกประเภทนี้จริงๆแล้วเราอยู่ห่างขอบฟรินไม่ไกลเท่าไหร่
ฮะ
เราห่างขอบฟรินประมาณสัก หกหลาเองมั้ง
หกหก
ห้าหลาหกหลา
หกหลาประมาณนี้ครับ
นะครับ แต่ธงเนี่ยอยู่ห่างเรายี่สิบเอ็ด
อ่าประมาณสิบสี่เก้า สิบสี่เก้าเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ครับยังโอเคอยู่พอรับได้ยังมีเนื้อที่ที่ให้เล่นอ่ายังยังให้เล่นได้
ให้วิ่งได้
ให้วิ่งได้
โอเคซึ่งเทคนิคในการเล่นอันนี้ลูกลอยดีด้วยก็คือ
ลูกลายลายดีก็คือ
โปรเล่นยังไงลูกนี้
ลูกนี้นะครับก็หาจุดตก ด้วยการนับเดินนับก้าวไป
เดินก่อนเลย มา
ประมาณแปดเก้า
มีแปดอยู่แถวนี้
แปดเก้าฮะจุดตกที่เราจะกำหนดไว้แปดเก้าแล้วก็เดินต่อไปอีกที่หลุม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสามเก้านะครับ
อืม
มีเนื้อที่ให้วิ่งอีกสิบสามหลาจากจุดตกแปดหลา
อืม โอเค
นะครับแล้วทีนี้ทำยังไงให้ลูกมันหยุดใกล้ๆหลุมได้ ลูกอยู่ในหลา อันนี้ชิปพุ่งไม่ได้แน่นอนหนึ่งละชิปพุ่งไม่ได้แน่นอนคือ ลูกค่อนข้างที่จะชิปให้ลอย
โอเคให้ลูกลอยออกมาเลย
ลอยใช่ให้ลูกลอยออกมาเลย
ครับ
ลอยขนาดไหน แค่นั้นเองลอยขนาดไหนถึงจะแบบซึมเข้าไปถึงหลุม
ซึ่งคงไม่จำเป็นต้องเล่นโด่งเป็นพิเศษ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นต้องโดดเป็นพิเศษปกติเข้าไปได้อันนี้น่าจะปกติเข้าไปได้
ปกติเข้าไปได้ อืม ตราบใดที่ไม่ไปทะลึ่งเล่นต่ำหรือโด่ง
ใช่ใช่ครับผม
โอเค
ครับ
นี้โปรเชื่อในเรื่องของการ นับก้าววัดระยะ
ใช่ครับ
ซึ่งเวลาโปรซ้อมมาเนี่ย โปรเคยซ้อมจุดตกนับก้าวมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
หลายระยะไหมธรรมดาแล้วเล่น
หลายหลายระยะครับเพราะว่าถ้าสิบหลาสิบห้าหลายี่สิบหลาคือต้องนับหมด
อืมคือเราลองมาแล้วว่าถ้าตกถ้าฉันจะต้องตกแปดเนี่ยฉันต้องตีเท่าไหร่
ต้องนับหมด ใช่ครับ
ให้น้ำหนักยังไงถึงจะตกประมาณแปดหรือตกสิบตกสิบห้า
แปด ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ดูจากทั้งหมดแล้วมันยี่สิบเอ็ดก็จริงแต่น่าจะตกแถวแถวแปดนะ
ใช่ครับตกไปทางแปดแล้วให้วิ่งเพราะว่ามันเป็นทางลงด้วย
อืมทีนี้แฟนรายการที่ไม่เข้าใจ
ครับ
มันยี่สิบเอ็ดทำไมต้องตกแปดทำไมไม่ตกสิบทำไมไม่ตกสิบสองทำไมไม่ตกแค่หกโปรอะไรเป็นเกณฑ์ถ้าเกิดว่าระยะยี่สิบเอ็ดที่ว่าเนี่ยมันเรียบเรียบเลยไม่มีลายขึ้นลงเลยเรียบเป๊ะ
เรียบ ถ้าเรียบเป๊ะเนี่ยคือตกครึ่งครึ่งได้นะครับแล้วก็ถ้ากินไม่เร็วมากเนี่ยถ้ากินเร็วก็ต้อง
ถอยมานิดนึง
ถอยมาอีกนิดนึง
โอเคแต่ถ้าเร็วทั่วไปก็อาจจะครึ่งครึ่ง
เออครึ่งครึ่ง
เราก็ตรงนั้นเป็นบรรทัดฐาน
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ดถ้าเรียบตกครึ่ง
ตก
ก็ตีไปประมาณสิบ
ประมาณสิบ
กรีนเร็วก็อาจจะเหลือ
เก้าแปดประมาณ
เก้า ลงเนินอีกก็แปด
ครับ ใช่ครับ
ก็โดยประมาณ
โดยประมาณ
เป็นตัวเริ่มต้น
ใช่ครับ
ที่เหลือ feel
ที่เหลือฟิล
โอเค
น้ำหนักการชิป
น้ำหนักการชิปอ่าแล้วโปรทำให้ดูหน่อยครับ
ครับผม ตกลาย
อืม โอเคเลย สวยมาก ประเด็นหลักก็คงจะ เลยหลุมนิดนึง
เลยหลุมเลยหลุมแน่นอนครับถ้าเราไม่ตกสั้นจนเกินไปเลยหลุมแน่นอน
ใช่ไหมแล้วก็ไปพัดกลับขึ้นเนินมา
ใช่ครับ แล้วไปกลับขึ้นมา
ซึ่งไม่ต้องไปพยายามวิลิศมาหลาอะไรกับช็อตเลย
อ่าไม่ต้องพยายามจะไปฟอปมันให้สูงให้ไฮเท่าไหร่หรอกครับ
อย่าไปเล่นลูกแปลกๆเล่นลูก standard chip ทั่วไปนี่
นะฮะใช่
แหละ
standard chip ทั่วไปนี่แหละ
แค่เอาจุดตกให้มันเหมาะสม
แค่จุดตก ใช่ครับ
เป็นพอนี่คือคำแนะนำเลย
เพราะว่าอย่างน้อยเราก่อนแข่งเราก็ได้ซ้อมอยู่แล้วเราก็จะมาซ้อมรอบๆกรีนอยู่แล้ว ส่วนมากก็ทางขึ้นเนี่ยผมไม่ค่อยซ้อมผมจะซ้อมทางลง
ทางลงเป็นหลัก
เพราะทางลงเป็นหลักเพราะว่าทางขึ้นเนี่ยมันง่าย
เราเล่นเป็นอยู่แล้ว
เราเล่นเป็นอยู่แล้ว
อันนี้คือตัวยาก
ใช่ครับ
โอเคครับนี่ครับซ้อมอย่างโปรวิธีหนึ่งนะครับจากโปรเชาวลิตครับ